สวัสดีเช่นเคยครับอยู่กับช่องบ่าวเหนืออินดี้วิถีหากินครับ ขี่รถเลาะมาเรื่อยๆครับมาเจอนี่ครับ รังที่สามแล้วครับวันนี้ผึ้ง ไม่เป็นรังครับผึ้งอ่อนครับ เนี่ยครับ ยังอ่อนอยู่ครับ ขี่รถเลาะมาเรื่อยๆมามาเจอ เบลอเลยครับแต่ยังอ่อนครับเจอรังที่สามแล้วครับรังแรกกับรังที่สองไม่ได้ถ่ายคลิปครับ แบบนี้ ประมาณอีกสักสิบวันนะครับสิบถึงสิบห้าวันนะครับถึงจะใช้ได้ครับ ต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับประมาณสิบ ถอยสิบกว่าลูกครับประมาณสิบเอ็ดสิบสองลูกครับนี่ครับ แม่น่าเสียดายครับถ้าเป็นรังก็เจ๋วเลยสิครับ วันนี้เจอแต่อ่อนๆครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปหากันเรื่อยๆครับเดี๋ยวถ้าเจออีกเดี๋ยวจะได้ชมคลิปครับ เนี่ยครับ เบลอเลยครับแต่อ่อนครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับไปเรื่อยๆครับ ไปครับ ขี่รถผ่านมามาเห็นมิ้มครับอยู่ข้างทางครับ อยู่พุ่มไม้เนี่ยครับ อยู่ติด เนี่ยครับอยู่ในนี้ครับ นู่นนะครับเห็นรังลายๆอยู่นู่นนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจัดการครับเดี๋ยวขอจุดคบแป๊บหนึ่งครับ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากครับสำหรับผมเป่าควันใส่เลยครับ เนี่ยครับอยู่ข้างในนี่ครับ ไม่รู้มีน้ำหวานดีหรือเปล่าครับ ไปครับจัดการครับเดี๋ยวแทต้องใช้กรรไกรครับ อ่า ต้องใช้กรรไกรกริบเข้าไปครับ นู่นครับรังเหลืองอลามอยู่ข้างในนู่นเลยครับ มันก็จะสียากๆเลยครับมันรกครับ นี่แต่ยากครับเดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้ยต้องใช้มีดครับกรรไกรช้า เนี่ยครับ เป็นไงบ้างเอ้ยรัง ดูหัวน้ำก่อนครับ หัวน้ำก็พอใช้ได้อยู่ครับเดี๋ยวจัดการกันเลยครับ โอ้รังใหญ่ รังเบ้อเร่อเลยครับ โอ้ย นะครับเดี๋ยวสักครู่ครับไม่มีมือจับ <laughs> ขาตั้งกล้องครับสักครู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ ก้อนน้ำหวานก็ใช้ได้เลยทีเดียวครับเนี่ยครับ โอ้ยรังใหญ่ เล่นเอาเหนื่อยเลยครับเนี่ยครับ อืม ก้อนน้ำหวานดีครับ เดี๋ยวเราหากันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปกันต่อครับข้างหน้าต่อเลยครับ ดวงดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่ตีมิมตะกี้เจอผึ้งครับอยู่ต่ำๆเองครับ นี่ครับ นี่เลยครับผึ้งครับ ตีมิมเมื่อตะกี้นะครับมิมก็อยู่ตรงนี้เองครับ <laughs> ข้างทางนี่ครับ เนี่ยครับผมตีมิมที่พุ่มเนี่ยครับรถผมก็จอดนี่ครับ ต้นผึ้งก็อยู่ไม่ห่างรถครับ เนี่ยครับเมื่อกี้ผมตีมิมที่พุ่มเนี่ยครับคนละฟากทางครับถนน มาตรงนี้ก็ผึ้งเลยครับรังนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ คงทำคลิปไม่ได้ครับเพราะต้องรีบตีครับอยู่ติดทางเลยครับเดี๋ยวมีคนผ่านไปผ่านมามันช้ามันจะต่อยเขาครับ ต้องรีบเอารีบไปครับ ครับเดี๋ยวจัดการครับเดี๋ยวตีเสร็จจะถ่ายให้ดูรังดูน้ำหวานครับ ร้อยแล้วครับสรุปแล้วเป็นผึ้งแก่ครับเนี่ยครับ เมื่อตะกี้นี่ครับ น้ำหวานก็โอโอเคอยู่ครับ น้ำหวานปิดตาสวยมากเลยครับ เป็นขวดครับขวดกว่าครับหรือประมาณกิโลกว่าๆถึงกิโลครึ่งครับ ส่วนรัง นี่ครับแก่ครับ ถอดไปเที่ยวนึงแล้วไม่รู้ซุ่มอยู่แต่เมื่อไหร่ แม่มันโชคดีของเราครับ วิ่งตะลอนตะลอนมาตอนนี้ก็สงสัยจะเที่ยงแล้วล่ะครับ ส่วนมิ้มนี่ครับมิ้มที่ตีคนละฝั่งทางครับฝั่งทางกระพึ่งเมื่อตะกี้นี่ครับ แก่ครับรังนี้ผมจะขอครับขอเอาไปให้ปลาครับ เอาไปให้ปลาที่สระ ส่วนน้ำหวาน น้ำหวานนี่เมื่อกี้ผมบีบใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับ เพราะเอาไปอย่างนี้เดี๋ยวมันจะช้ำแล้วมันจะเละมันจะไหลทิ้งหมดครับต้องจัดการซะก่อนครับ เนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับ เนี่ยครับพุ่มข้างทางอย่างเงี้ยอันตรายครับ เผลอๆรังเบ้อเร่อเลยก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะไปดูพุ่มไม้ในนู้นครับ ผมเคยได้ครับเข้าไปดูตามข้างในครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับ มาเจอนี่อีกรังหนึ่งครับผึ้ง รังนี้อยู่ติดบ้านเขาครับ ไม่น่าจะตีได้ครับเนี่ยครับ เป็นแล้วครับน้ำหัวอูมเบลเลอร์เลยครับ เนี่ยครับ จะสั่นหน่อยนะครับ เสียดายครับ อยู่ห่างๆบ้านก็น่าจะได้ครับ เนี่ยครับอยู่ต้นยางนาครับไม่สูงเท่าไหร่ครับ ทอยใช้ ทอยสิบกว่าลูกก็ถึงแล้วครับรังเบ้อเร่อเลยครับอยู่ข้างบนนะครับ ขี่รถผ่านมาเหลือบเจอครับโน่นครับ คนเขาทำงานอยู่ในสวนแตงโมนี่ครับ มันเป็นป่าสวนแตงโมครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันต่อดีกว่าครับ ไปครับรังนี้คงหมดสิทธิ์ครับ ไปครับหาที่อื่นต่อครับ